สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนก็มาพบกับเอมเมที่เพจเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปประมาณวันหรือสองวันนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจกันให้ดีๆด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เอมเมก็มาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเรื่องกล้วยกล้วยนั่นเองนะคะ เพื่อนๆทุกคนเรื่องกล้วยกล้วยกล้วยเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อนๆรู้จักกล้วยกันอยู่ทุกคนแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆกล้วยกล้วยนะคะ ก็เป็นคำเปรียบเปรยหรือคำเปรียบเทียบนั่นเองว่าเป็นเรื่องง่ายๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกๆคน ถ้าหากว่าเรานะคะ ใช้ชีวิตแบบที่เรียกได้ง่ายๆว่ามองเห็นทุกเรื่องทุกกิจกรรมและการใช้ชีวิตทุกๆอย่างของเราเป็นเรื่องกล้วยกล้วยเพื่อนๆคิดว่ามันจะ รู้สึกดีมากขึ้น กว่าที่ผ่านมาหรือไม่นะคะเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะคะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้นะคะเอมี่ก็เอามาเล่าสู่กันฟังในฐานะที่เพื่อนแบ่งปันให้กับเพื่อนฟังก็แล้วกันนะคะว่า ถ้าหากว่าเรานะคะมี Mindset ในหัวของเราเองนะคะ หรือว่าในจิตใต้สำนึกในจิตในใจในจิตใต้สำนึกของเราว่าชีวิตของเรามันเป็นเรื่องที่ยากการทำอะไรต่างๆกิจกรรมอะไรต่างๆเป็นเรื่องยากความร่ำรวยความสำเร็จเป็นเรื่องยากหรืออะไรก็ตามมันก็จะทำให้เราหมดแรงหมดพลังที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองนะคะแต่ถ้าเรามาปรับจูน Mindset นะคะ Mindset ที่ในหัวของเราด้วยแล้วก็ในจิตในใจในจิตใต้สำนึกของเราด้วยว่าชีวิตนะคะมันเป็นเรื่องง่ายๆนะคะว่าความสำเร็จความร่ำรวยการทำอะไรต่างๆเป็นเรื่องง่ายๆถ้าเรามาปรับจูนความคิดความเชื่อในหัวของเราหรือเรียกว่า Mindset ในหัวของเราใหม่นะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกมีพลังรู้สึกกระปรี้กระเปร่านั่นเองที่จะลงมือกระทำแอคชั่นทำสิ่งต่างๆให้มันเป็นเรื่อง กล้วยกล้วยนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคนเอามาให้ดูอีกแล้วนะคะกล้วยกล้วยอยากจะเป็นการเตือนใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะว่าถ้าเราใช้ชีวิตโดยทำให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องกล้วยกล้วยมันก็จะกล้วยกล้วยหรือง่ายๆจริงๆนะคะเพราะว่าเราเพียงแค่ปรับจูนความคิดความเชื่อแล้วก็ Mindset ต่างๆในหัวของเราเสียใหม่นะคะมันก็จะทำให้การใช้ชีวิตหรือการทำสิ่งต่างๆมันง่ายขึ้นมากจริงๆนะคะเพื่อนๆทุกคน ตรงนี้สามารถพิสูจน์ได้นะคะด้วยการค่อยๆปรับจูนความคิดความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของเราในเรื่องการทำเงินต่างๆการทำงานทำกิจกรรมหรือการสร้างความสุขความสำเร็จอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะถ้าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องกล้วยกล้วยเป็นเรื่องง่ายๆนะคะมันก็จะง่ายจริงๆนะคะเพื่อนๆจะได้ดึงดูดเอาหนทางวิธีการโอกาสผู้คนหรืออะไรต่างๆเข้ามาทำให้ทุกๆเรื่องมันเป็นเรื่องง่ายในชีวิตของเราจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ในส่วนของระบบไฟที่บ้านของเอมี่ช่วงนี้ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะเอมี่ก็ไม่ได้ไลฟ์มาประมาณสองวันในส่วนของระบบไฟฟ้าที่บ้านนะคะไฟอาจจะกระพริบนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นสีสันเป็นความโชคดีก็แล้วกันนะคะถือว่าเป็นไฟกระพริบก็แล้วกันนะคะ ก็ในช่วงนี้นะคะก็ เป็นช่วงที่อากาศเริ่มมีลมหนาวพัดเข้ามาแล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะใส่เสื้อผ้าหนาๆห่มผ้าหนาๆเวลานอนด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้สุขภาพเอมเมก็อาจจะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วนะคะถ้าเรารู้จักที่จะเขาเรียกว่าใช้ภาษาที่ดีๆกับจิตใต้สำนึกของเรานะคะเรานะคะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการมีสุขภาพดีการดูแลรักษาสุขภาพของเราเดี๋ยวเราก็จะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นได้ทุกๆวันนั่นเองนะคะเพื่อนๆโดยตรงนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆได้ลองเอา Mindset นะคะหรือชุดรูปแบบความคิดความเชื่อที่ว่าชีวิตเป็นเรื่องง่ายนะคะความสำเร็จความร่ำรวยเป็นเรื่องง่ายนะคะแล้วจิตใต้สำนึกของเพื่อนจะออกไปดึงดูดหนทางวิธีการโอกาสสถานการณ์ผู้คนอะไรต่างๆที่ทำให้มันสอดคล้องกับความคิดความเชื่อที่ว่าชีวิตเป็นเรื่องง่ายความสำเร็จความร่ำรวยเป็นเรื่องง่ายการทำกิจกรรมทำงานทำอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องง่ายๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะโปรแกรมจิตของตัวเราเองได้หรือว่าเราเป็นการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราว่าเรื่องที่เรากำลังทำอยู่เป็นเรื่องง่ายๆได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆเราทุกคนสามารถที่จะเขาเรียกว่ากล่อมเกลาหรือว่าชี้นำชี้แนะปลูกฝังว่าจิตให้กับจิตใต้สำนึกของเราว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เรากำลังทำอยู่ไม่ว่าจะทำธุรกิจทำเป้าหมายทำอะไรต่างๆให้ประสบความสำเร็จเราก็สามารถที่จะโปรแกรมว่าทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายๆได้นั่นเองนะคะเป็นการฝึกฝนซ้ำๆซ้ำๆในแต่ละวันอาจจะเป็นการ self talk หรือการพูดกับตัวเองนะคะว่าชีวิตเป็นเรื่องง่ายความร่ำรวยความสำเร็จเป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องสบายๆการทำธุรกิจเป็นเรื่องง่ายๆเราสามารถที่จะฝึกฝนศึกษาเรียนรู้และพัฒนาให้มันง่ายขึ้นง่ายขึ้นได้ในทุกๆวันนั่นเองนะคะเพื่อนๆขึ้นอยู่กับว่าเราจะชี้นำหรือปลูกฝังจิตใต้สำนึกของเราอย่างไรในการที่เราจะใช้ชีวิตหรือทำอะไรสักอย่างทำเป้าหมายทำความฝันอะไรสักอย่างของเราให้มันสำเร็จนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกๆคนก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะว่า Mindset หรือชุดรูปแบบความคิดความเชื่อที่ว่าชีวิตเป็นเรื่องง่ายความร่ำรวยเป็นเรื่องง่ายความสำเร็จเป็นเรื่องง่ายการทำธุรกิจต่างๆเป็นเรื่องง่ายการทำเป้าหมายหรือทำความฝันให้เป็นจริงเป็นเรื่องง่ายอันนี้ควรที่จะปลูกฝังหรือสื่อสารลงไปที่จิตใต้สำนึกของเราให้ได้ทุกๆวันมันก็จะทำให้ชีวิตของเราแล้วก็จิตใต้สำนึกของเราออกไปดึงดูดแต่สิ่งพวกที่มันทำให้ชีวิตเรามันง่ายขึ้นได้จริงๆนั่นเองหนทางวิธีการโอกาสสถานการณ์ผู้คนก็จะเข้ามาช่วยให้ทุกๆสิ่งทุกอย่างนั้นมันง่ายขึ้นจริงๆ เพราะว่าเราก็ลองดูก็ได้ว่าที่ผ่านมา ความคิดความเชื่อหรือว่ามี mindset ในหัวของเราในจิตในใจในจิตใต้สำนึกของเราว่าชีวิตมันเป็นเรื่องยากการทำความฝันหรือทำเป้าหมายให้เป็นจริงเป็นเรื่องยากความร่ำรวยความสำเร็จเป็นเรื่องยากการที่เราจะเก่งขึ้นดีขึ้นทุกวันเป็นเรื่องยากการที่เราจะมีสุขภาพดีขึ้นทั้งร่างกายทั้งจิตใจเป็นเรื่องยากหรืออะไรต่างๆมันส่งผลลัพธ์อย่างไรกับชีวิตของเพื่อนๆนั่นแหละค่ะจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงต้องมาปรับจูนหรือมาปรับเปลี่ยน mindset ของเราใหม่ว่าชีวิตเป็นเรื่องง่ายความร่ำรวยเป็นเรื่องง่ายความสำเร็จเป็นเรื่องง่ายการทำธุรกิจเป็นเรื่องง่ายการทำความฝันหรือทำเป้าหมายหรือทำภารกิจการงานกิจกรรมอะไรต่างๆทุกๆอย่างเป็นเรื่องง่ายนั่นเองแล้วจิตใต้สำนึกจะไปดึงดูดเอาทุกสิ่งทุกอย่างทำให้มันเกิดวิธีการหรือหนทางสถานการณ์ผู้คนโอกาสอะไรต่างๆเข้ามาทำให้ทุกๆอย่างมันง่ายขึ้นจริงๆอันนี้เป็นการโปรแกรมลงไปถึงระดับจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองจึงมีประโยชน์มากๆเลยนะคะที่เพื่อนๆจะบอกกับตัวเราเอง self-talk กับตัวเราเองกับจิตใต้สำนึกของตัวเราเองสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพลงไปที่จิตใต้สำนึกของเรานะคะว่าชีวิตของเราเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะคะการทำธุรกิจการทำเป้าหมายทำความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะคะเพื่อนทุกคนก็ฝากเอาไว้เล็กๆน้อยๆนะคะวันนี้เอมี่ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะพวก เกี่ยวกับพวกเทคนิคอะไรต่างๆก็คงไม่มีอะไรมากมายสำหรับวันนี้อยากฝากแค่เป็นในส่วนของ Mindset ดีๆให้กับเพื่อนๆทุกๆคนว่าชีวิตเป็นเรื่องง่ายนั่นเองนะคะชีวิตเป็นเรื่องง่ายความสำเร็จเป็นเรื่องง่ายความร่ำรวยความมั่งคั่งทุกๆด้านเป็นเรื่องง่ายนั่นเองแล้วเพื่อนๆจะดึงดูดเอาเรื่องง่ายๆวิธีการง่ายๆหนทางง่ายๆผู้คนอะไรต่างๆก็จะเข้ามาสนับสนุนให้เป้าหมายหรือความฝันหรือความสำเร็จนั้นๆเป็นเรื่องง่ายดายจริงๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกๆคนลองเอา mindset นี้ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตของเพื่อนทุกๆคนแล้วเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์มากๆเลยนะคะชีวิตของเพื่อนทุกคนจะง่ายขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็จะดึงดูดโอกาสที่ใช่ผู้คนที่ใช่สถานการณ์ที่ใช่ทุกเรื่องราวต่างๆที่ใช่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของเพื่อนง่ายขึ้นง่ายขึ้นและดีขึ้นในทุกๆวันได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ พวกระบบไฟอะไรต่างๆที่บ้านของเอเมยังไม่ปกติเท่าไหร่ก็คงจะไลฟ์ได้สั้นๆเท่านั้นเองนะคะแบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะก็คงฝากเอาไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้ในไลฟ์ไลฟ์นี้หลังจากไม่ได้เจอกับเพื่อนๆทุกๆคนในเพจเล่าสู่กันฟังมาสองวันนะคะก็คิดถึงเพื่อนๆทุกๆคนนะคะก็รักษาสุขภาพให้ดีๆด้วยนะคะช่วงนี้อากาศหนาวเริ่มลมหนาวเริ่มมาเยือนแล้วนะคะที่บ้านของเอเมเพื่อนทุกคนก็รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีให้แข็งแรงแล้วก็เป็นมิตรกับจิตใต้สำนึกของตัวเราเองนะคะปลูกฝังชี้แนะแนะนำแต่สิ่งดีๆสื่อสารลงไปที่จิตใต้สำนึกของเราแล้วเราจะมีพลังที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมากยิ่งยิ่งขึ้นได้ทุกๆคนนั่นเองแล้วเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นไปพร้อมๆกับจิตใต้สำนึกที่มีพลังของพวกเราทุกๆคนนั่นเองนะคะเพื่อนทุกคนสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาอีกแล้วนะคะเอเมก็ เช่นเคยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์สดในเพจเล่าสู่กันฟังในขณะนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมย้อนหลังด้วยนะคะ รวมไปถึงขอบคุณเพื่อนทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่กดติดตามเพจเล่าสู่กันฟังในทุกๆช่องทางเลยนะคะ แล้วเรานะคะ มาพบกันในไลฟ์ครั้งถัดไปที่เมย์จะเอาสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ เรื่องเล่าดีๆ นิทานดีๆ หรือสิ่งดีๆ เทคนิคดีๆต่างๆ มาเล่าสู่กันฟังในเพจเพจนี้อีกเหมือนเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเป็นมิตรกับจิตใต้สำนึกของตัวเอง และทำให้จิตใต้สำนึกมีพลังนะคะ ด้วยการใส่ Mindset หรือโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเราเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังทำอยู่เป็นเรื่องง่ายง่ายแล้วก็ชีวิตของเราเป็นเรื่องง่ายทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรู้สึกง่ายง่ายและทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้เองนั่นเองขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างมีความสุขในทุกๆกิจกรรมของชีวิตที่เราทำอยู่ในทุกๆเป้าหมายในทุกๆความฝันในทุกความสำเร็จที่เรากำลังสร้างอยู่ทุกๆคนให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆและมีความสุขไปด้วยกันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เมย์ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันในไลฟ์ครั้งถัดไปนะคะส่งท้ายไลฟ์เช่นเคยด้วยดนตรีเพราะๆดนตรีคลาสสิกดนตรีดีต่อใจอีกเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ไปแล้วนะคะสวัสดีทุกๆคนนะคะโชคดีมีความสุขและเจอกันในไลฟ์ครั้งถัดไปนะคะสวัสดีค่ะไปรับฟังดนตรีดีต่อใจด้วยกันเลยนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ จบแล้วค่ะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน